พี่จูเนียร์อะไรที่กังวลบนใบหน้ามากที่สุดคะ
อะไรที่กังวลบนใบหน้าเหรอจะเป็นรอยแผลเป็นครับผมก็จริงๆมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็มันเห็นชัดมากเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็ ไม่ค่อยมั่นใจเวลาออกกล้องเท่าไหร่ ใช่ แต่ตอนนี้ผมมีตัวช่วยแล้วนะ เป็นครีมลดรอยแผลเป็นครับผมก็ช่วยเรื่องแบบทำให้มันดูจางลงทำให้มันดู smooth ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็ ลองใช้กันดูได้นะ
เดี๋ยวขอสักคำให้ Inn Beauty หน่อยค่ะ
มันดีนะ
<laughs>